สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง ที ซี ชาแนล และนมเปรี้ยวนะคะ อ่า ถ่ายทำโดยหนูนาค่ะ ตอนนี้พานมเปรี้ยวมาเที่ยวห้วยหลังบ้านลุงนะคะ น้ำก็ไม่เชี่ยวเท่าเมื่อเช้า เมื่อเช้าเยอะเลยนะคะ ตอนนี้น้ำลดลงเยอะแล้ว เรามาเที่ยวได้นะคะ นมเปรี้ยวตื่นเต้นมากเลยลูก ว้าย นมเปรี้ยวตื่นเต้นมากเลย นมเปรี้ยวก็จับเขียดน้อยนะคะ จับกบจับเขียดน้อยเป็นยังไงลูกชายฮะ เป็นยังไงลูกเป็นยังไง ฮะเหนื่อยยัง เหนื่อยจับกบจับเขียดหรือยังลูกอือหือ ระดับน้ำที่เรามองเห็นนี่คือลดแล้วนะคะ เอาเมื่อเช้าเรามานี่นะคะ นี่กอไผ่ที่นมเปรี้ยวอยู่เลยนะคะกอไผ่นี่ นมเปรี้ยวอยู่ แล้วก็ลดลงมาเยอะนะคะเอายังไงเราก็ไม่ไว้ใจมันเป็นน้ำน้ำภูเขานะคะ มันจะมาเร็วๆแรงๆ เป็นน้ำภูเขา มาดูกันนะคะ ดูกันต่อค่ะ ไปต่ออีกนิดนึงนะคะ อือหือ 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 เอาเอาเอาไปต่ออีกนิดนึงนะคะ เราจะไปต่อทางหน้า ไปด้านหน้าต่อค่ะ มามาน้องเปรี้ยวมาลูกมา อุ้ยเหมือนเด็กเลยน้องเปรี้ยวนี่แม่ไม่ไปก็ไม่ไป ไปลูกไป ค่อยๆไปนะลูกกลัวเหรอ ทางโน้นใครอยู่บ้าง ฮัลโหล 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 พ่อฟื้น หรือใคร วีออสกับใคร ฮัลโหล ฮัลโหล ใครอยู่ทางโน้น ใครอยู่ที่สะพาน พ่อฟื้นเหรอคะ ฮัลโหล ฮัลโหล ใครอยู่ที่สะพาน กลัวไหม กลัวไหม นมเปรี้ยวอยู่ทางนี้ครับ พ่อฟื้นกับพี่วีออสนะครับ อะไรนมเปรี้ยวอะไรลูกอะไร อะไรนมเปรี้ยวอยากไปไหนครับ คุยอะไรนี่ โอ้ยคุยอะไรกับแม่นี่แม่รู้เรื่องไหมเนี่ย เป็นคนดีไหม จะได้คุยกันรู้เรื่องลูก นมเปรี้ยวตื่นเต้นนะคะ <laughs> ลูกข่อย <laughs> ปักหลาอีพอ เอามามามาน้ำลดแล้วลูกหลามา น้องเปรี้ยวยันให้แม่มานำ เอามาน้ำมันลดแล้วล่ะแม่ไม่ยันดอก อ๋อ ตกใจได้ลูกข่อยก็ได้ เห็นน้ำไหล อ่ะชมต่ออีกนิดนึงนะคะ อีกสักนิดนึงเราจะไปกันแล้วเอาน้องเปรี้ยวกินใบไผ่ นี่ เป็นน้ำไหลอยู่หลังบ้านลุงค่ะ หลังบ้านลุงพลเลยนะคะ ตรงสะพานที่เราเคยถ่ายกันตรงนั้นนะคะ เป็นฝายเนาะ ฝายกั้นน้ำไม่ให้มันไหลแรงทีเดียว น้ำก็ไหลมาจากภูเหล็กไฟนะคะ ไหลลงมาตามตีนภูเหล็กไฟลงมาเรื่อยๆนะคะมาตามลำห้วย แล้วก็มาเจอถนนเจอถนนแล้วก็จะมีท่อใหญ่ๆนะคะให้น้ำลอดนะคะ น้ำลอด อ่าไปสะพานที่ไปทางบ้าน ไปทางบ้านกกตูมนะคะที่หนึ่งและอีกที่หนึ่งก็จะเป็นลำห้วยนะคะ ผ่านสะพานตรงโดมแม่สรพีมาเลยนะคะ ก็ไหลมาที่นี่นะคะอ้อมมาเรื่อยๆโอ้ยุงกัด อือฮึ โอ้ มันจะน่ากลัวไหมมันลดแล้วนะคะมันลดแล้วมันก็เลยไม่น่ากลัวนะคะ มันลดลงแต่ถ้ามันมาเยอะๆมาแรงๆเราก็จะรีบวิ่งขึ้นไป เราก็จะรีบวิ่งขึ้นไปนะคะตอนแรกเรามานี่ถึงถึงกอไผ่นี่เลยนะคะกอไผ่หลังบ้านลุงนี่นะคะ มันลดลงแล้วจากเมื่อเช้าไปน้องเปรี้ยวก็เอาไปกันลูกป้า ไปกันกลับบ้านกันไหมกลับบ้านกันไหมลูกปะเล่นเหนื่อยแล้วมามาไปหาข้าวหาปลากินลูกมา เออเดี๋ยวเข้ามาดูใหม่นะคะ มารอบแรกนี่ ฟ้าร้องคืนคืนว้ายนิกกี้อยู่ข้างบน ว้ายนิกกี้อยู่ทางโน้นนิกกี้มากับพี่วีออสอยู่บนสะพานโน้นนะคะนิกกี้ ว้ายนิกกี้เอ้ยนิกกี้เล่นน้ำเหรอครับ พี่กี้เล่นน้ำเหรอครับ โอ้ยนิกกี้กับพี่ปีโป้นะคะเล่นน้ำอยู่ที่สะพานโน้นนะคะ โอ้ นิกกี้เอา เอากล้องแม่ <laughs> เอาโฟกัสไปที่นิกกี้ยุงกัดนะคะเมื่อกี้ตบยุง โอ้ยสามตัว กัดที่ขา กล้องเลย กล้องเลยเหวี่ยงเลยนะคะ อืมเห็นจะเห็นนิกกี้ไหมเนาะ นิกกี้กับปีโป้นะคะกอลัมสามตัวเลยนะคะ โอ้ยุงก็กัดนมเปรี้ยวมาลูกมานมเปรี้ยว นมเปรี้ยวมาเดี๋ยวน้ำเอาไปลูกมาเปรี้ยว โอ้ยยุงหลายหลาย เปรี้ยวเอ้ยมาลูกมามามา เปรี้ยวน่ะนะอยู่กินหญ้าอยู่ตรงนี้นะคะ เปรี้ยวกินหญ้าอยู่ตรงกอไผ่นี้ มาลูกมาขึ้นมาแล้วเปรี้ยว นี่เปรี้ยวกินหญ้าอยู่ตรงนี้ โอ้ยยุงกัดขาค่ะ ค่ะส่วนสามสามหนุ่มอยู่ตรงโน้นนะคะข้างบนสะพาน นิกกี้ปีปีโป้คอลัมนะคะอยู่กับพี่วีออสและพ่อฟื้นนะคะ พ่อหมดฟื้นเด้อ ทางนี้ยุงกำลังเล่นงานเรานะคะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะยุงเล่นงานจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งช่อง ที ซี Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ดูโฆษณาให้ด้วยเด้อค่ะเพื่อเป็นแรงสนับสนุนให้มีทุนทรัพย์อยู่ที่กกอกต่อจ้า